สวัสดีครับสารพันคลิปนะครับมาต่อกันนะครับเวฟ100นะครับ มาถึงไฟสัญญาณ จากที่ สีแดงนะครับจากสวิตช์กุญแจ สีแดงมาเปิดกุญแจเปลี่ยนสีเป็นเมนสีดำนะครับ แดงข้ามมาดำอีกสองสีก็คือดำขาวกับเขียวเป็นวงจรจุดระเบิดนะครับดับเครื่องนะครับเอา สายนี้ก่อน ไฟสัญญาณนะครับ แดงข้ามมาดำแล้วก็เอาไปใช้งานในไฟสัญญาณต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟเบรกแตร เกจวัดระดับน้ำมันไฟเกียร์ ไฟบอกเกียร์ เมื่อมาเปิดดูหน้าปัด นะครับใต้หน้าปัดก็จะมีหลอดไฟต่างๆสายอะไรเต็มไปหมดนะครับ ก็ ถ้าไม่รู้ก็จะงง ก็เรียนรู้ไปทีละจุดนะครับ เอาไฟเลี้ยวอย่างเกริ่นนำจากคลิปที่แล้วนะครับ เมื่อเป็นเมนสีดำก็จะเห็นสายสีดำมานี่ ไฟเลี้ยวเริ่มจากนี้นะครับ จากรีเลย์ไฟเลี้ยว ต้องผ่านรีเลย์ไฟเลี้ยวก่อนนะครับ ปัญหาก็คือรีเลย์เสียเนี่ยไม่ติดทั้งซ้ายทั้งขวานะครับก็ จัดการเปลี่ยนรีเลย์ไม่ต้องซ่อมนะครับ รีเลย์ติดรถก็จะเป็น ระบบ magnetic ใช้สนามแม่เหล็กดูด contact นะครับ ดูดปล่อยดูดปล่อยทำให้เกิดการกระพริบนั่นเอง จากรีเลย์ไปไหนครับ พูดซ้ำกับคลิปที่แล้วหน่อยนะครับ เข้าดำเห็นไหมครับ เข้าดำแล้วออกเป็นเทา สีเทาก็ จะ มุดเข้าไปในมัดไฟแล้วก็ไปโผล่ที่ สวิตช์โยกซ้ายขวาก็คือตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับก็จะมีสีเทา สีเทาอยู่ริม แล้วก็เปลี่ยนสีเมื่อโยกนะครับ ส้มซ้ายไฟเลี้ยวซ้ายสีส้มไฟเลี้ยวขวาสีฟ้า ส้มซ้ายฟ้าขวานะครับ เนื่องจาก ตัวสวิตช์เนี่ย ดูหน้าตาแล้วบอบบางไหมครับ เมื่อบอบบางก็จะเกิดปัญหา ชำรุดง่ายเพราะว่าตากฝนตากแดดนะครับ ไม่เหมือนรุ่นก่อนๆซึ่งเป็นโลหะนะครับแข็งแรงกว่านี้นะครับ เมื่อกี้บอกว่า ไฟเลี้ยวมันไม่ติดทั้งสองด้านเนี่ย ส่วนมากก็รีเลย์เสียนะครับ หลอดไม่ขาดเช็คหลอดก่อนนะครับ หลอดไม่ขาดก็คือไฟข้ามไปที่สีเทาไม่ได้นะครับ มาถึงตรงนี้ สวิตช์มันอาจจะเสียข้างเดียวนะครับไฟเลี้ยวติดข้างเดียว ที่เคยเจอนะครับ ก็เกิดจากตัวสวิตช์นะครับ หน้าคอนแทคมีการอาร์ค เกิดปัญหาก็คือเปลี่ยนนะครับ เขาแยกนะครับ สูงต่ำเลี้ยวไฟเลี้ยวแตรแยกสวิตช์กัน ทำให้เปลี่ยนง่ายนะครับเปลี่ยนเป็นจุดๆเป็นชุดๆไปข้อคือข้อดีข้อเสียก็คือบอบบางนะครับ ก็จะเสียบแจ็คบังคับเสียบนะครับเสียบถูกด้านแน่นอน สีส้ม ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ เขาก็จะส่งต่อออกไป มุดเข้าไปอีกในสายไฟมัดไฟแล้วก็ไปโผล่ ที่หลอด นะครับ ก็ลักษณะต่อขนาน ไฟเลี้ยวซ้ายก็จะมีไฟสัญญาณ ไฟเลี้ยวซ้าย1หลอดนะครับ นี่นะครับ เจอสีส้มอยู่ตรงไหนก็คือไฟเลี้ยวซ้าย แล้วก็ เขาก็จะต่อไปหลอดไฟเลี้ยว ที่ ไฟหน้าชุดไฟหน้านะครับ อย่างนี้ ลักษณะการต่อก็คือต่อขนานกันนะครับอยากให้มันติดกี่หลอด วิศวกรก็ได้ทำการออกแบบ รีเลย์กับความต้านทานของหลอดไฟเรียบร้อยนะครับ ข้างละ3หลอดนะครับข้างหน้า1ข้างหลัง1ไฟสัญญาณที่เรือนไม้1เป็น ข้างละ3นะครับ เพราะนั้นหลอดจำเป็นจะต้องใช้ค่ามาตรฐาน หลอดไฟที่มีมาตรฐานติดรถก็เป็น ขออนุญาตเอ่ยนามยี่ห้อสแตนเล่นะครับ ก็มีประสิทธิภาพถ้าไปใส่ยี่ห้อ อื่นก็ได้ยี่ห้อชั้นนำนะครับที่ แบรนด์ชั้นนำ no brand ก็จะเกิดปัญหานะครับ เกิดปัญหาเรื่องความต้านทานของขดลวด ไส้หลอดนะครับ ก็จะทำให้การกระพริบไม่สม่ำเสมอไม่เท่ากัน ข้างซ้ายกระพริบเร็วข้างขวากระพริบช้าอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าไปใส่หลอดราคาถูก อันนี้คือ ส่วนข้างขวาก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีไฟสัญญาณไฟเลี้ยวมาต่อตรงนี้ แยกออกมาต่อขนานออกมา ไฟเลี้ยวขวาหันหน้าตามรถนะครับ ก็จะมีสีฟ้า แบบนี้ หลอดไฟเลี้ยวข้างหน้าก็เหมือนกันข้างหลังก็เหมือนกันเดี๋ยวไปดูข้างหลัง นะครับ นี่คือสภาพ เวฟรุ่นนี้ตูดแหลมๆชุดไฟท้ายแหลมๆแบบนี้นะครับ ไฟเลี้ยวก็สีขาวๆ ฝาครอบขาวแต่หลอดเป็นสีเหลือง เหลืองอำพันนะครับ เห็นไหมครับก็จะเห็นสายสีส้มไฟเลี้ยวข้างซ้าย มานี่ เสียบแจ็คหลอด ไฟเลี้ยวข้างขวาก็คือตรงนี้ นะครับก็จะเห็นสายสีฟ้า เข้าไปที่ไส้หลอดลงกาวเขียวเหมือนกันทั้งสองด้านนะครับสีเขียวก็จะตามมารับ ลงกาว นี่คือ ไฟเลี้ยวข้างซ้ายขวา ของ ข้างหลังนะครับไฟท้ายเลี้ยวท้ายข้างหลัง หลอดก็ เป็นติดรถสแตนเล่นะครับ เขาดิวกันอยู่นะครับเห็นไหมครับ จานฉายก็เป็นยี่ห้อ ของแท้นะครับก็จะเป็นยี่ห้อนี้ติดรถ ปัญหาที่เจอก็คือถอดออกมาแล้วใส่ยากนะครับรุ่นนี้ต้องมี มันแยกชิ้นส่วนนะครับ ฝาครอบไฟท้ายกับไฟเลี้ยวพอจะเปลี่ยนหลอดไฟท้ายฝาครอบไฟเลี้ยวหล่นใส่ ประกอบยากนิดนึงนะครับต้องใช้ทักษะนะครับ สำหรับไฟเลี้ยว เป็นไฟสัญญาณบอกว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา สำหรับคนไม่ได้สอบใบขับขี่ก็จะเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้ หรือสอบก็เปิดไฟเลี้ยวค้างไว้ไม่รู้จะเลี้ยวหรือเปล่านะครับเห็นขี่ไปกับพริบเพราะว่าลมมันพัดไม่ได้ยินเสียง ไม่มีห้องเก๋งนะครับก็จะเกิดปัญหา อาจจะเปิดไฟเลี้ยวค้างวิ่งนะครับ เป็นเรื่องปกติรถเครื่องเขาพยายามใส่อุปกรณ์พวกนี้เข้ามาเพื่อความปลอดภัย นะครับจะได้รู้ว่าคุณจะไปไหนเนี่ยจะไปซ้ายหรือไปขวานะครับ ก็ส่งสัญญาณไฟ กับพริบ ชัดเจน แหล่งไฟที่ได้มาถ้าหากไม่มีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่สำคัญนะครับ ก็จะทำให้การเลี้ยว การกระพริบของไฟเลี้ยว ไม่เสถียรนะครับ อาจจะติดค้างนะครับไม่มีแบตเตอรี่เพราะว่าการกินกระแสไฟ ข้างละ3หลอด ก็พอสมควรนะครับทำให้ แบตเตอรี่เมื่อเสื่อมสภาพก็ควร ถ้ามีตังก็ควรจะ ซื้อมาใส่นะครับการดูแลบำรุงรักษาการใช้รถ เป็นยานพาหนะจำเป็น รถเครื่องนะครับ สะดวกนะครับไปใกล้ไกลตลาด เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ในเรื่องของความปลอดภัยก็ ผู้ผลิตก็เสริมมาให้เรียบร้อย ก็อยู่ที่ตัวเรานะครับ ต้องเลี้ยวเวลาเลี้ยวต้องเผื่อนะครับ30 เมตรก่อนจะเลี้ยว มาตรฐาน ไม่ต้องเผื่อเยอะกว่านั้นนะครับ ไม่ต้องไปเปิดกระชั้นชิดนะครับกระชั้นชิดไม่ได้นะครับไม่ปลอดภัยประมาณ30 เมตรได้นะครับ ก็สำหรับ ไฟสัญญาณก็เริ่มไฟเลี้ยวก่อนเดี๋ยวคลิปหน้า ดูไฟสัญญาณอย่างอื่นอาจจะเป็นไฟเบรก นะครับเป็นยังไงวงจรเป็นยังไง วงจรเขียนให้ดูหลายดูคลิปดูอะไรเยอะแล้วนะครับ ดูภาคปฏิบัติเอาหน้ารถเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ ก็บอกจุดด้อยจุดเสียไปแล้วนะครับว่าปัญหานี่เกิดจากอะไรนะครับก็ นำไปแก้ไข แก้ปัญหาหรือเปิดร้านทำมาหากินได้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ พบกันใหม่ไฟฟ้าเวฟ100นะครับ ไฟเบรกนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ